ไปดูความคืบหน้ากรณีหญิงสาวชาวซาอุดีอาระเบียวัย 18 ปีที่มาติดค้างอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของไทย เพราะว่าต้องการลี้ภัยไปอยู่ประเทศที่ 3 ที่ออสเตรเลียนะครับไม่ต้องการกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ซาอุนะครับ ล่าสุดเธอได้รับสถานะผู้ลี้ภัยไปอยู่ที่แคนาดาแล้วนะครับแต่ว่าภายใต้ฉากจบที่สวยงามของเรื่องนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลออสเตรเลียตามมานะครับที่ถูกมองว่าดำเนินการเรื่องนี้ล่าช้าจนดูเหมือนกับว่าถ่วงเวลาติดตามจากรายงานครับ
นางสาวราฮาฟ โมฮัมเหม็ด อัลกุนัน สาวซาอุดีอาระเบียวัย 18 ปี เดินทางถึงแคนาดาแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากที่รัฐบาลแคนาดาอนุญาตให้เธอเข้าประเทศในฐานะผู้ลี้ภัย แม้เธอจะยังไม่ขอกล่าวใดๆหลังเดินทางมาถึง แต่จากรอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้าก็สะท้อนได้ดีว่า เธอมีความสุขมากขึ้นที่อย่างน้อยได้กำหนดชะตากรรมของตัวเอง ไม่ต้องมีผู้ปกครองในครอบครัวคอยครอบงำ ทันทีที่เดินทางถึงสนามบิน เธอได้รับดอกไม้และการต้อนรับจากนางคริสเทียฟีแลนด์ รัฐมนตรีต่างประเทศแคนาดา ที่เดินทางมาด้วยตัวเอง พร้อมคำชื่นชมในตัวสาวซาอุคนนี้ ว่าเธอคือพลเมืองแคนาดาคนใหม่ที่มีความกล้าหาญ
So everyone, this is Rahaf Alqunun, a very brave new Canadian. And Rahaf wanted Canadians to see that she's arrived at her new home.
การเดินทางถึงแคนาดาเป็นเหมือนบทสรุปของเด็กสาวซาอุ ที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนางสาวราฮาฟตัดสินใจหนีจากครอบครัวที่เธอระบุว่ากักขังเธอในห้องนานถึง 6 เดือน และตัดผมเธอ ด้วยเหตุผลเดียวคือเธอตัดสินใจไม่นับถือศาสนาอิสลามอีกต่อไป เธอเดินทางโดยเครื่องบินถึงประเทศไทย หวังจะต่อเครื่องไปลี้ภัยที่ออสเตรเลีย แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่กักตัวยึดหนังสือเดินทางแต่สาวซาอุคนนี้ขอสู้จนนาทีสุดท้าย ด้วยการขังตัวเองในห้องพักที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อไม่ให้ถูกส่งตัวกลับ และใช้ Twitter เป็นเครื่องมือฟ้องคนทั้งโลก แต่ตอนจบที่เธอได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยในแคนาดา กลับเป็นเผือกร้อนถึงรัฐบาลออสเตรเลีย ซึ่งมีบางฝ่ายออกมาวิจารณ์ว่าไม่ได้ให้ความช่วยเหลือสาวซาอุคนนี้อย่างเต็มที่
Trudeau
สมาชิกวุฒิสภาซาร่าแฮนสันยัง
over something that
หนึ่งในผู้ออกมา รณรงค์ให้ช่วยสาวซาอุคนนี้แต่แรก
is very fundamental.
วิจารณ์รัฐบาลออสเตรเลียว่าเตะถ่วงกระบวนการให้ช้ากว่าปกติ
Australia dragged its feet for too long. The UN processed Rahaf's claim very quickly, and Australia needed to act fast. Her life was still in danger in Bangkok. That's why the UNHCR wanted to get her out of there as quickly as possible.
แม้ทางการออสเตรเลียจะยืนยันมาตลอดว่าการพิจารณาสถานะผู้ลี้ภัยของสาวซาอุคนนี้เป็นไปตามขั้นตอน แต่ฝ่ายที่ไม่พอใจได้เรียกร้องให้รัฐบาลออสเตรเลีย พิจารณาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับธรรมเนียมการปกครองผู้หญิงที่มีอยู่ในสังคมซาอุดีอาระเบียต่อรัฐบาลซาอุโดยตรง จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน